พี่พาน้องเฮานี่ก็ถวาย
โอ
ค่ะ สวัสดีค่
แต่ว่ามื้อนี้ว่า
้
ะ
ท่านได้ถวายแก้วมาตั้งซื่อเขามาส่งมื้อนี้นะ
ครับครับ
โอ
ครับ
ทางโรงรอ้เขามาส่งมื้อนี้
อืม
ถวายมาถวายพระบ่จ้า
จะถวายวันที่สิบหก
แต่ถวายวันที่สิบหกมื้อนี้ทางโรงรอเขามาส่งนะก็เลยมาติดตั้งไว้ก่อน
ครับ
เออมาตั้งให้เขาที่เขาทางไว้นะ
อืม
โอ
จ้า
วันที่สิบหกมาถวาย
้ ครับ
ครับครับเชิญชวนพี่น้องเขาเด้อทั้งหลายที่มาเฮ็ดมาสร้างน้ำกัน
ค่ะ
นี่เป็นวัดวัดบ้านตั้งแต่เก่าแต่เดิมโบราณบ้านหนองกาละแต่ว่าหนองตรง้นี้จะที่มาอยู่นี่มันเป็นบ้านหนองผือวัดหนองผือ
ครับผม โอ ครับผม
ครับหก
องค์เท่าใดค่ะพระ
พระนี่หมื่นเจ็ดครับหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
อ
เออบ่แม่
โอ
ืม
นทองเหลือ้งแล้วก็บ่แม่นแร่ในทันทีอันนี้เป็น
อืม
เรซิน เป็นเรซินก็เลยได้ราคาย่อมเยาแน่กระทั่งลวดลายก็บ่หลายปานใดนะเป็นองค์เกี้ยงๆหมื่นๆงามๆครับ
ค่ะ โอ สูงจักเมตรค่ะ
<laughs> เอาเอาเอาสละโมทนาบุญน้ำกัน
จ้าจ้า
ส
เนาะครับ
จ้า
าธุครับอืม
สา
เออตำบลชัยวาน
ครับ
ท่านมี
จิตศรัทธา
อยากร่วมเป็นเจ้าภาพ
อำเภอไชยวานอำเภอไชยวานตำบลหนองหลัก
อำเภอชัยวาน
ครับ
อ่า ก็เลยได้มาเห็นช่วงพอดีพ่อพ่อมา
พอดีเลย
กำลังเอาพระประธานลงพอดีเออวันที่สิบหกจะมาถวาย
ครับ วันที่สิบหก
อืม
ครับ ก็เลยว่าอยากให้ สายบุญหลายๆเนี่ยเห็นด้วยกันว่าเขาทำจริงไหมเขาทำจริงครับไม่ไม่
โอ
อืม
ได้จัด
้
องค์ไหน องค์ไหนพ่อ
ฉาก
โอ้นี่ครับ
องค์ไหน
นี่นี่องค์องค์ใหม่นี่ครับ
โอ
เชิญเชิญพ่อข้างหน้าหน่อยค้รับผม
องค์ใหม่นี่ครับ องค์ใหม่ครับ
โอ้
เออไม่ได้จัดฉากอะไร
โอ
ครับ
<laughs> มันเรื่องจริงเนาะ
้
เออ
องค์
พ่อเนาะ
มิฉะนั้นสายบุญทั้งหลายอย่าเข้าใจผิดว่าจัดฉาก
องค์นี้นะครับองค์องค์ที่เอามาลงวังเมื่อกี้นี่ครับวัง
ครับ
ครับ
ก้อนเทียงนี่ครับ
ครับ
องค์นี้แหละครับ
อันนี้เรื่องจริงนะครับสายบุญท่านผู้มีเป็นเป็นจิตเป็นกุศลได้
ยังบ้านในถวายครับ
ครับผม
นำพระประธานมาแล้ว
โอ้สาธุครับสาธุครับ
องค์หนึ่งครับ วันที่สิบหกตอนเช้าจะมา ถวายพระทหารและก็ถวายพระองค์พระประธานด้วยครับ
อ
อืม
อันนี้ขอืให้
ม
สวดสายบุญรับทราบด้วยนะครับนะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับสาธุครับ
สาธุครับโอ้สาธุครับพ่อสาธุคุณพ่อครับ
สาธุ โอ้เห็นบ่เนาะคันพ่อได้เป่าประกาศบุญก็ มีเศรษฐีใจบุญมาล่ะจ้า สาธุนำเด้อคุณพ่อ บ่มีเลขมากบ่เนาะคุณพ่อมาถวายพระนี่
โอ้ยคุณละวันที่
มักตัวใด ถาวน้ำปูบ่
วันที่สิบหกคุณละนะน้ำโป้คุณละ
<laughs>
อ่า
หมู่บ้านพ่อว่าฝันดี
เมื่อคืนนี้ก็ฝันว่าเขาจัดงานลำกัน
โอ้เบิกทรัพย์ถือถือถือให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยว
เลื่อนรถหลบเขาก่อน
ข้านี่ไหมเดี๋ยวเด้อแต่เอาขาเงาวตี้เอาขาลงเงาวตั้งไว้
เดี๋ยวเด้อเลื่อนรถหลบเขาก่อน
ข้าอันถุงอันนี้เถอะเนี่ย
ครับ
มาแล้วค่ะ
ครับผม
มาแล้วพี่น้องเบิกปูนเบิกทรัพย์ มาถวายสร้างวัดน้ำเพิ่น
ครับ
รถปูนมาแล้ว อืมปูนที่สั่งไว้มาแล้วเนาะค่ะพอดีปูเพิ่นก็ไปสั่งของพอดี
นี่ละ
โอ้ยพอดีคักเนาะ
ครับตั้งเจ้านี่ล่ะเขามาส่ง
เออหนูไปหนูไปสั่งสิบสอบเขาบ่ส่งไง
เอาเขามาเถอะ ไว้มัน
มันไกลเนาะมันบ่คุ้มเนาะ
อันนี้
พอดีพอสั่งทรายบ่
อันนี้ก็ไป อันนี้ไกลคือกัน
อืม
แต่ว่าอันนี้มันขาไปจำ
ครับ
ทะเบียนรถไม่ยังเลยนั่นเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง ทะเบียนรถมาส่งปูน หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งพี่น้อง
ครับ ครับผม ไม่ได้ครับคุณแม่ ครับผม
หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งค่ะทะเบียนรถ
ครับ ครับ ครับ
ติดแล้ว
เป็นไวยากรณ์ครับที่ท่านทำผมมาเพื่อว่าทำงานจริง ทำงานจริง เงินทำบุญจริงทำบุญจริงครับ ไม่ไป
ค่ะทะเบียนรถปูนนะคะ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง
ทั้งหมดว่า ฮะ เอาทั้งที่บ่ เออ เดี๋ยวเอาขึ้นมาหอดนี่เก้านี่ก็เท่งก็ได้ ได้ครับ ได้ครับของเขา เท่เท่เท่ก็อยาก เท่ ครับเท่อะไรกระดาษมาเองครับ เท่ต้องอยู่ละ เท่ต้องต้องดูนะแต่ว่าโซ่โซ่โซ่ตั้งแล้วล่ะ
เป็นจักบาทปูน ฮะมาน้ำกันบ่
บ่ครับนี่มอเตอร์ไซค์มันเกี่ยวหันละมัน
ตีมาคนละเที่ยวตีคือบ่ใส่มาน้ำกัน
ก็บ่อันอันนี้มาส่งเช่นหนึ่งแล้วบอกนี่รถคันหนึ่งติดเลยเอาจะบอกลงไปดึงคันนั้นขึ้นไม่ค่อยสอยมาเท่ไหม
โอ้ เออเออ เจ้ <laughs> มันฝนตกเนาะ อันนี้เป็นทราย ป่ะ โอ้ปานนี้ปู่สิเฮ็ดเองเลยบ่จ้า บ่จ้างสร้าง
บ่อัน เดี๋ยวนี้บ่ทันได้มีโครงการเฮ็ดดอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน รอก่อน
สร้างกับว่านบ่ได้จ้าง
โอ้สร้างกับว่านบ่ได้จ้าง
อืม
เอาลงไว้น้ำ
ก็ญาติโยมผู้เขาเจ้ามาอั่น
ครับ
หินซุมนี้ว่าสิเอามาอั่นใส่หม้องรถมันแล่นขึ้นมันลื่นนะ
อื
โอ
สิ
้
ม
แหน่จักหน่อยเพราะว่าฝนตกมาสิญาติโยมมาทำบุญจั่งซี้ก็ลื่นจั่งซี้นะ
ครับ
อืม
โอ้มันขึ้นบ่ได้เนาะปู่
เออมันเป็นหินนั่นดินโพนนะ
รถมันก็ขึ้นไม่ได้นะปู่เนาะเวลา
เพราะว่าญาติโยมผู้ใดก็
ลำบาก
ญาติโยมเดินมาลื่นอีก
เออ
เออจอด
นะปู่เนาะ
บ่
จอดก็ลำบากมันมึน
อืมบ่บ่บริจาคเรื่องทรัพย์สินเงินทองเราก็บริจาคหินก็ได้บุญเนาะ
จ้าสาธ
สาธุครับปู่
เพราะงั้นเราก็เอ่อขอแรงอกแรงใจ
ุ
ญาติโยม พ่อแม่พี่น้องไทบ้านเรานี่ล่ะหรือว่า
ครับ
ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศเนาะ
ครับผม
อยากว่าโอ้ยอยากได้หินได้ดินได้เทช่วย เอ่อหลวงพ่อเพิ่นเด้จั่งซี้ก็เป็น
อ๋อ
เอ่อเป็นบุญเป็นกุศลเบิดนั่นล่ะก็ได้
น้ำท่วมเลยเนาะ
เราก็อยากทำบุญลางเทื่อก็บ่เอาเป็นตัวเงินก็เป็นหินเป็นทรายก็ได้
เขาจก
อืม
เขาจกสาดิน
ครับ
เออ
เขาจก
ถมขึ้นมาแล้วเราก็หนีจาก
อืม
จกแล้วบัดนี้
น้ำท่วมจั่งซี้
อ
เจ้าที่บ่ให้จกอืยู่บ่ได้ก็เลยได้เศร้าเลยบ่ได้จกต่อ
ม
อืม
เออภูมิหูภูมิตาเพิ่นเทพบุตรเทวดาผู้เพิ่นมองเห็นก็
ครับ
เพิ่นก็สิเริ่มช่วยเราแล้วติบัดเนาะ
อืม
ลางเทื่อก็ บ่อยากขอญาติโยมเท่าใดดอกเพราะว่า
ครับ
ขอเป็นตัวเงินมาก็ว่าเป็นขี้เหล็กเป็นหยังอีก ขอ
ก็คือว่า
คันขอแนวกินบ่ได้นะหินทรายไปจั่งซั้นล่ะ
ขอหินขอทรายอย่างนี้นะ
เอาเป็นของโลด
เออขอปูนขอ
ปู่เอาเอาเป็นของนะปู่เนาะถ้าให้ดีนะปู่เนาะ
เออเป็นของก็ได้
อืม
บ่เป็นหยังดอกมีศรัทธาแบบใดเราก็เอาแบบนั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดมากมาย
กี่ไปสั่งสิบกระสอบเพิ่นบ่มาส่งก็เลยให้พ่อสั่งให้
เออ ผู้ละศอกสองศอกผู้ละครึ่งศอก
มามา
เออเอาใส่รถมาเองก็แบกบ่ไหว
เราก็เอากันไป
หนัก
บูรณะไปนั่นล่ะเพราะว่าเราก็ ลางเทื่อก็
เอาเอา
สร้างมาเฮ็ดให้จั่งซี้เราก็ขอแรงเพิ่น
โอปอเอาปัจจัยถวายปู่อัน
อ่าสบาย
ครับครับปูนครับปู่
ปู่จ่ายค่าปูนเด้อจ้าลูกอันถวายค่าปูน
เป็นเท่าไหร่ละ
พ่อเพิ่นก็ได้นะครับ
พันสามห้าสิบ
เออเอาถวายไปพันสี่
พันสามห้าสิบ
อืม
ถวายปู่โลด
เอา มาว่างเพิ่นก็ได้ให้พ่อมาเอาแล้ว
ค่ะส
ส
ก็สิให้
าธุ
าธุครับปู่ครับ
พรเอฟซี เพิ่น
สา
จ้า
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน
ธุครับ สี่ พนมมือรับบุญด้วยกันนะครับ
จัตตโลธรรมาวันจันติอายุวันโนสุขังพลังเจริญเจริญเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุครับ
เอฟซีผู้เพิ่นใจบุญเพิ่นก็
ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภนำแหน่เด้อปู่ก็สิมาทำบุญนำอีกเนาะ
บ่เป็นหยังดอก ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ ให้เงินซุมนี้ก็กลับคืนไปหาญาติโยมเป็นแสนแสนเท่าเป็นล้านเท่าพู้นล่ะ
สา
ร่างกาย
ธุครับ
เจริญเจริญเพราะงั้นดอก อืมให้รู้หนี้รู้สินไปนี่นี่
ครับ
ให้หนี้รู้สินไปรู้หนี้รู้สินเทวดาเพิ่นเบิ่งอยู่
โอ้ ยสาธุกับปู่
ครับ
เพิ่นเปิดภูมิแล้วบาดนี้จั่งใดก็เราเฮ็ดหยังก็สิเจริญรุ่งเรืองขึ้นจั่งซี้นะ
อ
อืมื
ม
ขอแรงอกแรงใจ ญาติโยมทุกอ่าอยู่ในบนโลกนี่ล่ะ
ครับ
อยู่ประเทศใดก็แม่นเบิด คันเราคิดว่าเราสิสร้างบุญร่วมกันเราก็ มีหยังก็ติดต่อทางฝ่าย เอฟ ซี จั่งใดก็พอติดต่อได้ก็ติดต่อเด้อญาติโยมเด้อ
ครับผม
อืมช่วยไปบุญนี่มันก็อยู่กับเฮานี่ล่ะเดี๋ยวนี้
อืม สมัยก่อนนี่คือว่าถ้าเกิดปู่ได้โชคได้ลาภนี่คือว่า
เออก็
สร้างอย่างเดียวเลยเหรอครับปู่
สร้างอย่างเดียวบ่เอาพาเฮ็ดหยังเงินซุมนี้
อืม
เพราะว่าเราบวชมาเราก็อยากให้ลูกหลานผู้เกิดมาใหญ่รุ่นจั่งซี้ให้เห็นเอ่อเขียนประวัติถิ่มไว้ซื่อดอกบ่บ่ห่วงหยังดอกว่าเราเฮ็ดแล้วเราทำแล้วทำดีแล้วจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเอาไปนำบ่ได้ดอกอิหยังก็ได้
อืม
เงินคำกำแก้วเงินทรัพย์สินสมบัติอิหยังเราก็เราเอาติดตัวไปนำบ่ได้
ครับ
เอาไปได้นำแต่ความงามความดีของอ่าที่ว่าเราสินำติดตัวไปความงามความดี
ครับ
อืม
แต่ว่าอืม
ผม อืม
ว่าญาติโยมทั้งหลายก็ลางเทื่อเอ่อผู้ฟังแล้วก็ผู้ที่เพิ่นเข้าใจเราก็บ่มีอะไรมากมายดอกเพราะว่าการทำบุญเราทำหลาย
เบอร์ปู่มีเบอร์ไหมอะ บ่ ค่ะก็ไว้เป็นสิ่งของน้ำดื่มน้ำหยังก็ได้ปูนทรายก็ได้เนาะค่ะ
เราทำ เราทำบุญหลายเท่าใดมันก็หมุนเรื่อยๆเรื่อยๆเน็ตก็บ่แล่นจั่งซี้
ค่ะแต่ว่าเลขปู่บ่ทันมีเด้ปู่สิ
เออ
เอามื้ออื่นบ่
อืม
ที่
จ้ะปู่
ที่
อืมๆ
ทีนี้ลูกลูกขอถามนะครับปู่ อ่าที่ว่าปู่บอกว่าถ้าเกิดว่าแมลงวันไปเกาะไปเกาะนี่ มันเกาะบ่อยไหมครับเวลาเราไปขอโชคขอลาภอย่างเงี้ยไปซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยครับปู่
ก็ ถ้าพูดไปก็หาหาว่าอาตมานี่
อุตริ
อ่าอุตริไปอีก
ครับ
เพราะว่าก็แล้วแต่ส่วนบุคคล
ครับ
เพราะว่าอาตมานี่ก็ มันก็มีกันทุกคนแหละถ้าเราจะทำอ่ะ
กระแสเพ่งจิต
เพราะว่ามันจะมีสมาธิไหมแค่นั้นแหละ
ครับ
อืมเพราะว่าเราก็
ก็ จะมาเกาะใบที่จะออกอย่างนี้แหละครับ
ก็มันถ้าเราคิดไปก็ มันมาจับทีไรก็ได้ทุกทีครับ
ไม่สามตัวหน้าก็สามตัวท้ายหรือไม่ก็สองตัว
เออมันก็ขยับขยับอยู่นี่แหละแต่มันก็มันก็หลุดจากรางวัลที่หนึ่งมาหลายงวดนั่นแหละ
โอ้อยู่ในนั้น
แต่ก็มันผิดทีละตัวทีละอะไรอย่างเงี้ยครับ